สวัสดีค่ะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ดูดวง Tarot Augur ค่ะ มาพบกันนะคะในเรื่องของการทำนายดวงความรักนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นของชาวราศีมังกรนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม จนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีมังกรตามเกณฑ์การแบ่งราศีแบบโหราศาสตร์ไทย รับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ ต้องขออภัยกับชาวราศีมังกรนะคะ ทิ้งช่วงไว้หลายวันเช่นเดิมเลยนะคะ ติดภารกิจในเรื่องของการงานนะคะ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเนาะ เอาเรามาดูกันนะคะว่าในดวงชะตาความรักนะคะ ภาพรวมของชาวราศีมังกร ในกุมภาพันธ์นะคะ เดือนแห่งความรักนี้จะสมหวังจะ in love นะคะ หรือว่าจะมีเหตุการณ์เรื่องราวเป็นยังไงขอไพ่ได้บอกทุกสิ่งอย่างที่จะเกิดขึ้นนะคะ อ่ะมาขออนุญาตสับไพ่สักครู่หนึ่งเนาะ ดูกันนะคะ สิบใบนะคะ ใบแรกของคุณ ว้าว เป็น Six of Wands นะคะ หกไม้เท้า นะคะ Judgment ขึ้นมา Six of Cups หกถ้วย ขนลุกขนพองกับคนราศีมังกรนะคะ เนื้อคู่ในอดีตชาตินะคะ คนที่รอคอยมานานแสนนาน กำลังจะปรากฏตัวขึ้นมาแล้วนะคะ King of Pentacles High the Moon Page of Pentacles Five of Wands นะคะ ว้าว Eight of Cups Page of Cups นะคะ แล้วก็ Justice ชาวราศีมังกร จิกหมอนรอนะคะ อี พี นี้ดีงามนะคะ เป็นความเป็นไพ่หกไม้เท้านะคะ หกไม้เท้า เลขหกคือความ balance ความสมดุล ความลงตัวนะคะ ไม้เท้าคือความสำเร็จ คือความก้าวหน้ารุ่งเรือง หรือว่าอะไรที่มันทำให้คุณมีกำลังใจ มีภาระกำลังใจเกิดขึ้นก็ได้นะคะ Six of Wands ใบนี้เรียกว่าเป็นการเฉลิมฉลอง เป็นการมีคนร่วมแสดงความยินดีกับทุกๆความสำเร็จของคุณ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงาน การเงินหรือความรัก และทีนี้ อี พี นี้เราเป็นการทำนายในเรื่องของความรักขึ้นมานะคะ สิ่งที่เห็นขึ้นมาชัดเจนแน่เลยนะคะ มงลงที่ชาวราศีมังกรในเรื่องของความรัก คุณจะได้ รับความสุขความสมหวัง หลังจากที่คุณรอคอยคนที่คุณตามหามานานแสนนานนะคะ ทุกคนมีเนื้อคู่ของตัวเองนะ คุณอาจจะเผชิญกับความรักที่มันหดหู่ หรือว่าล้มเหลวกับความรักมาค่อนข้างมากมายนะคะ แต่คุณสามารถที่จะเรียนรู้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น จนกลายเป็นคนที่มีเหตุผลมีมุมมองกับความรักเนี่ยตามโลกแห่งความเป็นจริงมากๆ Nine of Pentacles นะคะ เป็นคนรักใครรักจริง เป็นคนที่ค่อนข้าง ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองมากๆ รักก็คือรักไม่รักก็คือไม่รัก เวลาที่คุณรักใครสักคนหนึ่งคุณจะใส่ใจทุกๆความรู้สึกของคนคนนั้น หรือว่าคุณจะพยายามทำตัวเองให้มันดีพอสำหรับคนคนนั้นก็ได้เช่นเดียวกัน ไพ่ Nine of Pentacles นะคะ เป็นไพ่แห่งการให้โอกาส เป็นไพ่แห่งการสร้างคุณค่าในตัวเองขึ้นมา หรือว่าเป็นสถานการณ์ที่ความสัมพันธ์ที่เมื่อก่อนที่มันอาจจะมีความไม่แน่นอน ความขุ่นมัวนะคะ ไพ่ The Moon มองไม่เห็นเลย คุณจะรู้ใจของตัวเองมากขึ้น แต่คุณเลือกที่จะนิ่ง มองทุกอย่างนะคะ ไปตามโลกแห่งความเป็นจริงด้วย Nine of Pentacles ใบนี้นะคะ เรียกว่าถึงเวลาที่คุณอยากจะวางแผนชีวิตแบบระยะยาว อยากจะมีใครสักคนหนึ่งที่หยุดอยู่นิ่งๆกับคุณ ใช้ชีวิตกับคุณนะคะ หรือว่าคนที่จะเข้ามาช่วยปลอบประโลมจิตใจให้กับคนราศีมังกรนะคะ ไพ่ The Moon กับไพ่ Nine of Pentacles คือคุณเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรยังไม่เด็ดขาด ยังไม่ยังไม่หนักแน่นมากพอ อาจจะเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการงาน ทฤษฎีเยอะ ความรู้วิชาการเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ลึกๆ คุณเป็นคนที่ยังขาดความเชื่อมั่น เวลาจะตัดสินใจ จะคิดจะทำอะไรคือต้องการคนที่เข้าใจในความรู้สึกของคุณอย่างลึกซึ้งจริงๆ และสิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณร้องขอจากจักรวาล หรือว่าการร้องขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือแม้กระทั่ง การคิดนะคะ ในจินตนาการความคิดของคุณ มันกำลังจะเกิดขึ้นเป็นภาพแห่งความสำเร็จนะคะ คนที่ใช่กำลังจะมาอยู่ตรงหน้าของคุณนะคะ เป็นจุดเชื่อมโยงที่ดีงามมากๆ ไพ่ Judgment ขึ้นมาเป็นการได้พบเจอ คนที่ตามหามานานแสนนาน คนที่คุณรอคอยมาทั้งชีวิตนะคะ Judgment คือการปรากฏขึ้น หรือว่าการได้พบเจอกับคนในอดีตชาติที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคำมั่นสัญญา พฤติกรรมวงจรชีวิต การมีมิติชีวิตที่ใกล้เคียงกันมากๆ ไพ่ Judgment นี่คือสิ่งที่บ่งบอกได้ ว่าคุณได้เจอคนที่ใช่ คนที่คุณรัก โดยที่คุณก็อธิบายกับตัวเองไม่ไม่ได้ว่าทำไมต้องเป็นคนคนนี้นะคะ แต่เป็นการเข้าถึงจิตวิญญาณซึ่งกันและกันมากๆนะคะ Six of Cups มาแล้วนะคะ มีคนเข้ามาในอดีตชาตินะคะ จากอดีตชาติ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่คุณคุ้นเคย คนที่คุณคุยนะคะสำหรับคนโสด คนนี้เป็น Six of Cups คือเด็กกว่า เด็กกว่า หรือคนที่มี inner แห่งความเป็นเด็ก แต่คุณอยู่ด้วยแล้วคุณรู้สึกปลอดภัย รู้สึกอบอุ่น รู้สึกเหมือนมีอะไรที่เคยมีสัมพันธ์ต่อกันมาอย่างยาวนาน ทั้งที่เพิ่งจะเคยรู้จักกันก็ได้ Six of Cups ใบนี้บอกว่าคุณมีเกณฑ์จะได้รับของขวัญจากจักรวาล การในการจัดถูกจัดสรร คนที่ใช่ คนที่พอดี และคนที่อย่างที่บอกแล้วว่าตามหามานานแสนนานในที่สุดคุณก็หากันจนเจอแล้วนะคะเนาะ มีสัญญาณของการเริ่มต้น ความสัมพันธ์ใหม่ๆขึ้นมา Page of Pentacles การเรียนรู้ครั้งใหม่ในชีวิตของคุณกับความรัก มีคนเข้ามานะคะ และมีอิทธิพลมีต่อมีอิทธิพลต่อจิตใจของคุณมากๆ คนคนนี้เป็นเด็กกว่านะคะ สี่ถึงห้า ปีก็ได้นะคะเอ่อแล้วก็เป็นเด็กที่มีวุฒิภาวะ เป็นคนที่มีความคิดดีมากๆ ความรู้เยอะ เป็นคนเรียนเก่งนะคะ คนคนนี้เขาจะเข้ามามีบทบาท มีความหมายกับชีวิตของคุณมากๆ เอ่อเป็นคนชาวอาจจะเป็นชาวธาตุดินมังกรกันพฤษภเช่นเดียวกับคุณก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่หาเงินเก่งนะคะ มี passion กับการสร้างรายได้ มี passion กับการทำงาน แล้วเป็นคนที่มีบุคลิกที่ค่อนข้างจะเหมือนเด็กก็ได้ แต่ดูอบอุ่น ลุคเหมือนเด็ก แต่ความที่เวลาที่เขาสื่ออะไรออกมา มันช่างมีความหมายนะคะ ความคิดมีเสน่ห์มากๆ และ Page of Pentacles คือการได้เริ่มเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ เป็นอะไรที่คุณอยากจะเริ่มต้นใหม่แล้ว หลังจากที่คุณว้าวุ่น คุณสับสน หรือว่าคุณเจอใครต่อใครเข้ามาในชีวิตคุณของคุณ แต่ก็ยังไม่ถูกใจเท่ากับคนคนนี้ ที่เป็นคนที่อุดมสมบูรณ์ในเรื่องของทรัพย์สิน เงินทอง รายได้ การงาน การเรียน background การศึกษาของเขา มันค่อนข้างโอเคพอสมควรนะคะ อ่า ทีนี้ในของคนที่โสดนะคะทำไมความเป็นไพ่ Five of Wands ขึ้นมา Five of Wands เนี่ยคือบอกว่าของคนราศีมังกรนะคะ คุณค่อนข้างมีความสับสน กังวล หรือว่ายังอยู่ในเหตุการณ์ที่มีในเรื่องของความไม่ลงตัวในเรื่องของหน้าที่การงานมาสัมพันธ์เกี่ยวข้องทำให้คุณนะคะขาดความเชื่อมั่นมากๆ ความสัมพันธ์นะคะ เอามองว่าเหมือนคุณคุณยังลำดับไม่ถูกว่าคุณจะทำตัวยังไง หรือประสบการณ์ที่ผ่านมาของคุณนะคะ คุณมักจะเจอความสัมพันธ์ที่มันยุ่งยาก บั่นทอนกำลังใจจิตใจของคุณมากพอสมควร แล้วคุณต้องอดทนอดกลั้นมากๆ ในการที่จะกำจัดทุกๆอุปสรรคทุกๆความคิดลบหรือว่าเรื่องที่มันยิบย่อยยิบย่อยขึ้นมาเนี่ย คุณพยายามอดทน คุณพยายามมองอะไรที่มันเป็นวงกว้าง หรือมีความคิดเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มีเหตุผลกับทุกๆปัญหามากขึ้น แต่ความอดทนของคนเรามันย่อมมีจุดของความสิ้นสุด เพราะนั้นของคนราศีมังกรนะคะ ปัญหาอะไรที่มันคาราคาซัง สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกท้อแท้กับความรัก คนที่เข้ามามักจะมาเข้ามาสร้างความวุ่นวายในชีวิตของคุณ Five of Wands คือความชุลมุน ความไม่ลงตัว หรือว่าเจอใครต่อใครที่เข้ามาในชีวิตของคุณก็แล้วแต่ มันไม่ส่งเสริม ทำให้คุณดีขึ้น ทำให้มีคุณมีความสุขหรือเป็นตัวของตัวเองมากเลย ความเป็น The Emperor คือการพยายามอดทนนะคะ แล้วมองไปถึงข้างหน้าว่าคนคนนี้จะอยู่กับเราได้มากขนาดไหนเนี่ย อันนี้ อันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่คุณเคยเจอมาก่อนนะนะคะ แล้วความเป็นไพ่ Eight of Cups สิ่งที่คุณสับสนนะคะ สิ่งที่คุณคิด อยู่ในใจมามากมาย Ace of Cups ขึ้นมา ตรงนี้คือมีการได้รับ ความรักครั้งใหม่ การถูกหยิบยืมความรักที่ดีนะคะ คุณจะหลุดพ้นออกจากมรสุมแห่งความรัก ความสัมพันธ์ที่ไม่ลงตัว หรือคนที่เข้ามาแล้วสร้างความปั่นป่วนให้กับชีวิตของคุณ สุดท้ายคุณจะได้มีการเริ่มได้ทำความรู้จักกับคนที่น่ารักคนคนหนึ่งอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกก็ได้เช่นเดียวกัน นะคะ เป็นการเริ่มความรู้สึกที่มันอิ่ม อิ่มอกอิ่มใจนะคะ มีความสุขออกมาตั้งแต่ข้างในเลย มันไม่ใช่ความพยายามที่จะรัก แต่มันเป็นความผสมผสานกลมกลืนไปด้วยกันนะคะ ความเป็นน้ำคือความเย็น แต่คนนี้แม้ว่ามันเย็นก็จริงแต่ลึกๆเวลาคุยกับเขาแล้วนะคะ มีความอบอุ่น มีการเข้าถึงถึงความรู้สึกกันแบบลึกซึ้งมากๆนะคะ เป็นสัญญาณที่ดีอย่างมากนะคะ Page of Cups คือของคนราศีมังกรจะได้เริ่มต้นสานสัมพันธ์กับคนที่ใช่ คนที่ตอบโจทย์ กับคนที่เป็นเนื้อคู่แท้ของคุณที่พลัดพรากจากกันมาตั้งแต่อดีตชาตินะคะ ได้ถึงเวลาที่ทุกทั้งสองคนอ่ะจะได้เวียนมาบรรจบ กับเหตุการณ์อ่าคุณอาจจะผ่านเหตุการณ์ร้ายๆหรือว่าคนคนนั้นเขาก็อาจจะเจอมรสุมชีวิตมาหนักเช่นเดียวกัน Five of Wands คือคนที่จะเจอนะคะ มีปัญหาในเรื่องของความรักหรือว่าเป็นคนที่ ไม่เคยประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักเลยก็ได้นะคะ แล้วคนคนนี้นะคะเป็นชาวลัคนาตุลได้นะคะ ราศีตุลลัคนาตุลได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือชาวธาตุน้ำเนี่ยธาตุน้ำจะเด่นเรื่องของกรกฎมีนพิจิก หรือคนที่ ขี้สงสาร นิสัยใจคอน่ารัก เป็นคนน่ารักคุยด้วยแล้วรู้สึกสบายใจ หรือว่าเป็นคนที่มีความเป็นมิตรกับทุกคนนะคะ โอบอ้อมอารีมากๆ คุณรู้สึกแล้วคุณเห็นแล้ว คุณอาจจะรู้สึกว่าอยากทนุถนอมเขา หรือเขาอาจจะเข้ามาเป็นส่วนในเรื่องของการเติมเต็มชีวิตให้กับคุณก็ได้นะคะ แต่มันไม่เป็นความรักที่ไม่ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป มันเป็นความพอดีพอดีแล้วสามารถ balance ทุกสิ่งทุกอย่างได้ แล้วจะถูกวางแผนไปตามแนวคิดของคุณได้หมดเลย Justice ขึ้นมาคือ คนคนนี้เป็นคนที่มีความยุติธรรมมากๆ เมื่อไหร่ที่คุณมีความซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง เอ่อเข้าใจความต้องการของตัวเองอย่างถ่องแท้ คุณจะได้รับความรักที่มันเหมาะสม และคนที่ใช่จะเดินเข้ามาหาคุณนะคะ หรือตัวคุณอาจจะเดินเข้าไปหาเขาก็ได้นะคะ เรื่องราวสลับกันได้เหมือนกันนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันลงตัวมากๆ ในเรื่องของจังหวะเวลาความพร้อมความคิดนะคะ คุณเรียนรู้มาหมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นของคนราศีมังกรลัคนามังกรคนโสดนี่ปังมากนะคะ ใน part นี้ มันไม่ใช่แค่เป็นการเจอเนื้อคู่ที่ อาจฉาบฉวยผ่านๆมี passion เจอแล้วก็ชอบพอผ่านไปก็ นิสัยตัวตนเดิมๆก็ออกมา มันไม่ใช่แบบนั้น แต่นี่คือคนที่เขาพอดีกับคุณ คนที่มีความเชื่อไปทางเดียวกันศีลเสมอกันบารมีเท่าเทียมกัน หรือแม้กระทั่งในเรื่องของ ปัญญาความรู้ ไม่ได้คำว่าปัญญาความรู้เท่ากัน ไม่ได้หมายความว่าต้องจบวุฒิการศึกษาเท่ากัน แต่หมายถึงเป็นคนที่เชื่อ เป็นคนที่ชอบศึกษาหรือว่าพูดคุยแล้วทันความรู้กันนี่แหละค่ะ จะเป็นลักษณะของการได้เจอความรักที่ สมบูรณ์แบบความรักที่พร้อมจะมาส่งเสริมนะคะ ขอดูเพิ่มเติมให้นะคะ คนคนนั้นเป็นใครนะที่จะเข้ามานะคะ เติมเต็มชีวิตให้กับคนราศีมังกรลัคนามังกรคนโสดนะคะ ไพ่ The Hierophant คนคนนี้ทำงานอะไรได้บ้าง ครูบาอาจารย์ เป็นผู้แนะนำให้คำปรึกษาช่วยเหลือผู้คนคำสอนต่างๆ หรืออาจจะเป็นชาวพฤษภลัคนาพฤษภหรือคนที่ เข้าถึงในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ค่อนข้างลึกซึ้ง หรือคนที่มีความคิดเป็นผู้ใหญ่อบอ้อมอารีมากๆ ถ้ามองโดยทั่วไปนะคะ กับหน้าไพ่ใบนี้ก็คือสายบุญนั่นแหละค่ะ จิตใจอบอ้อมอารี หรือเป็นคนที่มีความกตัญญูมากๆ มีภาวะของความเป็นผู้ใหญ่ แต่ไม่ใช่เป็นผู้ใหญ่ที่มีความสุดโต่งไม่เปิดรับฟังจิตใจของใคร ความคิดของใคร แต่คนคนนี้จะเป็นคนที่ฟังค่ะ ฟังคนอื่นค่อนข้างมากนะคะ ชอบมีคนมาปรับทุกข์กับเขาเยอะพอสมควรนะคะ เพราะเขาดูเป็นคนใจเย็น ดูเป็นคนมีความรู้ หรือว่า เข้าถึง สัจธรรมชีวิตได้ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะ การได้เจอกันมาจากแรงอธิษฐานคำขอพร คุณกับเขาขอพรในแบบ เหมือนกันนะคะ เป็นจุดเชื่อมโยง King of Swords นะคะ ขยันมาก เป็นคนสู้ชีวิตนะ เป็นคนที่ไม่ว่าเขาจะเจออุปสรรคหนักแค่ไหน เขาสามารถ control จิตใจของตัวเองให้มองไปในเรื่องของความคิดบวกนะคะ หรือว่าเป็นคนที่สามารถเอาตัวรอดได้ทุกๆสถานการณ์ที่เป็นเรื่องของความลำบากนะคะ เป็นคนเก่งนะคะ อ้อรู้สึกว่าเขาเป็นคนเก่งมาก แต่เก่งแบบถ่อมตัว หรือว่าเก่งแบบในแบบของเขานะคะ คนคนนี้มีอุปสรรคในชีวิตเยอะเหมือนกัน Five of Baton นะคะ หนักเหมือนกันนะ ชีวิตของคนคนนี้นะคะ เขาไม่ เขาค่อนข้างมีความวุ่นวาย ความวุ่นวายในชีวิตของเขาคืออาจจะเป็นคนรอบข้าง หรือว่าการมีปมอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แต่เขาสามารถอย่างที่บอกแหละว่าสามารถ control จิตใจตัวเองได้ดีพอสมควรนะคะ เป็นคนที่ชอบในเรื่องของหลักธรรมะศาสนาปรัชญาในชีวิตอะไรแบบนี้ชอบอ่านหนังสือชอบเรียนนะคะ อกหักมาหรือเปล่าคะ คนที่จะได้เจอ Three of Swords เนี่ยหมาดๆเลยนะคะ โอ้นะคะไพ่ The Hangman นะ คนเนี้ยคุณไปดามใจเขาค่ะ คุณไปเยียวยาจิตใจเขาซะนะคะ หรือว่าการจะได้เจอมันเป็นอะไรที่ ตัวเขาก็ดิ่งมากมาพอสมควรเหมือนกำลังจะแค่แช่แข็งตัวเองเอาไว้กับความโสดนะคะ เพราะว่าผิดหวังกับความรักมามากพอสมควร การได้เจอกับคนคนใหม่คนนี้นะคะ เริ่มจากความเป็นเพื่อน เริ่มจากความคุ้นเคย เริ่มจากการได้พูดคุยแล้วรู้สึกว่ามันไปทางเดียวกันมากๆ แต่ว่าตัวเขานะคะค่อนข้างหนักเหมือนกัน อาจจะเป็นคนที่มีตำหนิเช่น เคยผ่านการแต่งงานมาแล้วนะคะ เป็นคนทางไกลต่างชาติต่างศาสนา หรือว่าเป็นคนที่ โอกหักนะคะ บอบช้ำสุดๆนะคะ แบบดาวมากๆเลย เป็นไพ่ The Hangman ขึ้นมานะคะ เอาไพ่ Temperance นะ เนี่ยจุเหมือน พบเจอแต่สิ่งที่มันเป็นความผิดหวังขึ้นมา แต่การเจอคนคนนี้มันเป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายเหมือนกันนะคะ น่าจะคนละสายงานสายอาชีพไปเลยนะคะ แต่ว่า ถามว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์จะได้เริ่มต้นไหมได้เริ่มต้นแน่นอนค่ะนะคะ เพราะเป็นคู่กันแล้วไม่แคล้วกัน แต่จะเกิดจากขบวนการเรียนรู้นิสัยใจคอกันไปเรื่อยๆนะคะ จนจนได้รู้อย่างลึกซึ้งว่าเขาคนนี้คือคนที่ใช่ คนที่คุณรอคอยมานานแสนนาน และในที่สุดก็ได้พบเจอกันแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นความรักของคนที่โสดนะคะ ขอดูความรักของคนที่ คลุมเครือไม่ชัดเจนบ้างนะคะ เป็นยังไงอ่าของคนโสดนี่ปาไป สิบห้า นาทีนานมากๆนะคะ ของคนที่คลุมเครือไม่ชัดเจนบ้างเนาะ คนที่คลุมเครือเนี่ย เหมือนคุณก็กลัวเหมือนกันนะ คุณนิ่งๆ คุณดูท่าทีสถานการณ์ของเขาอยู่ไหมว่าเขาเป็นยังไง เหมือนลุ้นว่า คนคนนี้อาจจะเป็นคนมีเจ้าของ มีแฟน มีคู่ หรือว่าอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันจวนจะเลิกอยู่ก็ได้ในอดีตนะคะ อันนี้เป็นในส่วนของอดีต แล้วที่เห็นขึ้นมา The Moon เนี่ย ก็คือมีมีส่วนเขาอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณต้องลุ้นกระวนกระวายพอสมควร ไพ่ The Emperor ขึ้นมา ภายใต้ความนิ่งของคนราศีมังกรนี่คุณก็กระวนกระวายนะคะ เหมือนคุณลุ้นมากๆว่าความรักจะเป็นยังไง ความสัมพันธ์จะเป็นยังไง คุณอยากคบกับคนคนนี้มากๆ คุณชอบเขามากๆเลย คุณรู้สึกถูกใจ มันไม่ใช่แค่ความถูกใจ แต่มันเป็นความรู้สึกที่ คุณคิดว่าเขาเป็นหนึ่งเดียวอะในบรรดาคนหลายคนที่คุณได้เคยเจอมาในชีวิต เขาคือคนที่ใกล้เคียงกับตัวตนของคุณมากที่สุดนะคะ แล้วในแง่ของความรักพวกคุณอาจจะเจอเขาหรือพูดคุยกันกับเขาในช่วงเวลาที่มันความสัมพันธ์มันคลุมเครือก้ำกึ่ง แล้วมันยังไม่ถูกต้องมากนัก แล้วคุณอาจจะนิ่งรักษาระยะห่างอยู่นะคะ รอคอยเวลาที่ใช่และเหมาะสม ซึ่งสิ่งที่คุณรอคอยมานานแสนนานนะคะ ความสัมพันธ์จากความความขุ่นมัว การหยั่งรู้ถึงจิตใจของคนคนนั้น สุดท้ายคุณจะมีการวางแผนเข้าไปจีบหรือเดินหน้านะคะ ในความคลุมเครือเนี่ยมันจะหลุดพ้นละ มันจะมีแต่ความชัดเจน มันมีแต่มิตรภาพที่ดี ความอบอุ่น และเป็นการเรียนรู้ศึกษาดูใจกันในแบบสถานะของคู่รัก คนรู้ใจคนพิเศษขึ้นมานะคะ เพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในเวลาที่ใช่และเหมาะสม มันได้เวลาแล้วนะคะ ที่ คุณจะไม่ได้อยู่คนเดียวต่อไปแล้ว คุณจะได้เจอคู่ชีวิต คนที่ถูกส่งมาเพื่อสำหรับคุณคนเดียวเท่านั้น แล้วเขาคนนี้เป็นคนน่ารักนะคะ รู้สึกว่าเป็นคนน่ารักเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือเพศทางเลือกได้หมด การได้เจอกับคนคนนี้คุณรู้สึกแบบผูกพัน ปลอดภัยทุกครั้งที่อยู่กับเขา หรือรู้สึกสบายใจมากๆนะคะ ย้ำให้ว่าคุณอาจจะคุยกับเด็กกว่าก็ได้นะคะ หรือว่าคนที่มี inner ของความเป็นเด็กค่อนข้างมาก แต่ความเป็นเด็กไม่ใช่เด็กที่ไร้สาระ เด็กไม่มีอนาคต แต่เป็นเด็กที่ ความคิดดีใฝ่ดีนะคะ ความคิดเป็นอะไรที่ น่าพูดคุย น่าอยู่ใกล้ คุณอยากอยู่ใกล้ชิดเขามากกว่านี้ อยากทำความรู้จักกับเขามากกว่านี้นะคะอ่ะขอดูเพิ่มเติมให้นะคะ ฟินๆสำหรับคนราศีมังกร ในเดือนแห่งความรักนี้นะคะ Two of Baton นะคะ คุณต้องเข้าหาเขาในเรื่องงาน เข้าไป support ทางการงานกับเขานะคะ ถึงจะดีไพ่ The Empress ว้าว ทำไมอ่ะ ทำไมรู้สึกว่า เอ่อ คุณอาจจะไม่ว่าจะเป็นเพศไหนนะ ย้ำให้เพศทางเลือกได้ ผู้หญิงผู้ชายได้หมดนะคะ The Empress คือคนที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากแต่งงานกับเขา คุณอยากใช้ชีวิตกับเขา โดยที่คุณไม่สามารถปฏิเสธได้เลยว่า เขา ไม่ อ่า อาจจะเป็นคนที่ ไม่ใช่สำหรับคุณ คุณอาจจะไม่เคยคิดแบบนี้ รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ดีพอสมควร ดีในเรื่องของความอบอ้อมอารี ความจิตใจดีนะคะ ดู The Devil อยากแสดงความเป็นเจ้าของมากๆเลย อยากลุก อยากลุยสุดๆเลยนะคะ ไหวไหมเนี่ย ไหวไหม ชาวราศีมังกร อ่า ได้ครบนะคะ สุดท้ายสิ่งที่คลุมเครือ อ่า ไม่ชัดเจน หรือว่าความรักความสัมพันธ์ที่ มันอึดอัดพอสมควรนะคะ อึดอัดใน ในที่นี้คืออยากแสดงตัวตน อยากเข้าไปจีบ อยากเริ่ม หรือว่าอยากออกเดทกันนะคะ สุดท้ายแล้วมันจะมีการเริ่มต้นใน ในบทบาทของความเป็นคู่รักอย่างเป็นทางการนะคะ สิ่งที่คุณคิดนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยบรรลุเป้าหมายแล้วนะคะ สมหวังกับความรักให้แล้วนะคะ ใน ในเกณฑ์นี้ของคนราศีมังกรนะคะ ส่วนในเรื่องของ อ่า ความรักของคนที่ มีคู่ค่ะ คนที่มีคู่ค่ะ แบบว่า มันค่อนข้างเหนื่อยเหลือเกิน คนที่มีคู่เนี่ยเคยอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่เข้าใจต่างคนต่างคิดไปเอง คนนึงนิ่ง อีกคนนึงเป็นคนเซนซิทีฟคิดมากมากๆ สถานการณ์ที่ผ่านมามันเหมือนมีแต่การพยุงตัว มันนิ่งมันเน้อพยุงเอาไว้นะคะ แต่ถามว่ามีความ อ่า มีความสุขไหม ไพ่เดอะมูนคือยังไม่มีความสุขคิดมาก ไม่มีความเป็นตัวของตัวเอง หรือว่านอนไม่หลับ หรือว่าอยู่กับความไม่ชัดเจน การถูกอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผยนะคะ คุณค่อนข้างเหนื่อยพอสมควร เหนื่อยแต่ไม่แสดงอาการอะไรทั้งนั้นนะคะ แล้วก็พยายามจะปรงกับความรัก ทีนี้ในความรักของคนที่มีคู่นะคะ เกือบจะเลิกกัน แต่สุดท้ายเนี่ยมันเป็นการ หวนคืนกลับมา Six of Wands เลขหกคือการหวนคืนกลับมา การ return หรือว่าการปรับความเข้าใจ สิ่งที่เคยไม่เข้าใจตรงกัน สิ่งที่มันเป็นประเด็นนะคะ ทำลายความรู้สึกบั่นทอนมากๆ คุณจะได้รู้ข้อเท็จจริงมากยิ่งขึ้น ข้อเท็จจริงเนี่ยมันจะทำให้คุณนะคะ ปราศจากอคติ ความเครียดแค้น ความเกลียดนะคะ มีการหันหน้ากลับ อ่า กลับมาคุยกัน ถ่านไฟเก่ามันยังร้อนอยู่นะคะ ของคนราศีมังกรนะคะ เพราะฉะนั้นการ ที่ จะหวนคืนกลับมา มาพบมาคุยนะคะ ทำความเข้าใจหรือว่าให้โอกาสกันอีกสักครั้งหนึ่ง หรือการถูกร้องขอโอกาสนะคะ ความเป็นไพ่ห้าไม้เท้าเนี่ย ก็คือในแง่ของ การไม่เข้าใจตรงกัน ต่างคนต่างมีชีวิตที่มันสวนทางกันพอสมควร แต่ต้องอยู่กันเพราะด้วยความรัก เพราะความรู้สึกดีต่อกันนะคะ เพราะนั้นในความรักของคนทั้งคู่ยังไม่สามารถพลัดพรากจากกันได้ เพราะคุณเป็นคู่ที่มันลงตัวอยู่แล้ว เป็นความรู้สึกที่ดีและผูกพันต่อกันมากๆนะคะ ดูจากของคนราศีมังกรอีกนะคะ Six of Swords เนี่ยการหวนคืนกลับมา อยู่ในสถานะที่มันเป็นความรักที่พยายามจะรักษาทุกๆโอกาสเอาไว้ มีแต่ไพ่การหวนคืนกลับมาทั้งนั้นเลยนะคะ รู้สึกว่าคุณขาดกันและกันไม่ได้ ต้องอยู่กันเป็นครอบครัว ต้องอยู่ช่วยเหลือ ต้องอยู่เพื่อส่งเสริมกันและกันนะคะ เพราะนั้นในความรักของคุณ พวกคุณยังอยู่ในบทที่มีความแน่นแฟ้น มีความเข้าใจ และสร้างความเชื่อใจให้แก่กันและกันมากกว่านี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดวงความรักทั้งหมดของคนราศีมังกรทั้งสาม session นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนโสดไม่ชัดเจนหรือว่าคนที่มีคู่นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้อาจจะทำนายดวงแบบสะดุดติดขัดนิดนึง อันนี้ต้องขออภัยนะคะ ก็พบกันใหม่นะคะใน Pick a Card นะคะ พยายามจะทำให้กับแฟนๆนะคะ เป็นโบนัสที่หลายๆท่าน inbox มาบอกว่าอ้อขอให้ทำบ้างอะไรอย่างนี้ก็จะพยายามลงให้ทุกวันนะคะ จะได้ enjoy สนุกในทุกๆคอนเทนต์นะคะ แล้วก็สำหรับใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ มีลิงก์อ่าค่ะ contact ติดต่ออยู่ด้านล่างนะคะ สอบถามจองคิวล่วงหน้าได้นะคะ ไปแล้วนะคะ พบกันใหม่เนาะในคอนเทนต์ใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ